ใครที่ชื่นชอบท่องเที่ยวทางธรรมชาติต้องไม่พลาดมาที่หมู่บ้านเสเสินนาน้ำเสเินบกกำปงพลัวตำบลกำปงพลัวอำเภอปราสาทบากองจังหวัดสิมรีบประเทศกัมพูชาบนถนนสายพนมเปญสิมรีบไปทางทิศตะวันออกสู่กรุงพนมเปญระยะทาง16กิโลเมตร หมู่บ้านหรือชุมชนนี้สืวนไว้เฉพาะชาวกัมพูชาอาศัยอยู่เท่านั้นมีชื่อว่าชุมชนกำปงพลัวกำปงก็หมายถึงท่าเรือพลัวก็หมายถึงงาช้างมีทั้งหมดสามหมู่บ้านคือหมู่บ้านขบดหมู่บ้านกระไดหอมหมู่บ้านเนินโกมีประชากร630หลังคาเรือนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธฮินดูและผี ามความเชื่อที่มีมาแต่ครั้งโบราณชาวบ้านที่นี่ประกอบอาชีพประมงหาปลาในโตนเลสาโตนเลาสาซึ่งรับน้ำมาจากแม่น้ำโขงและแม่น้ำหลายๆสายมารวมกันถือเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียมีเนื้อที่7,500ตารางกิโลเมตรใหญ่ถึงขนาดที่ว่ามากกว่ากรุงเทพมหานครถึง7เท่ายิ่งช่วงน้ำท่วม จะขยายพื้นที่ออกมาอีกถึง6เท่าเลยทีเดียวในช่วงฤดูแล้งน้ำทะเลสาปริมารลดลงพื้นดินจะแห้งผากปราศจากน้ำจะมีก็แต่น้ำจากโตนทะเลสาไหลเข้าเป็นลำคลองเล็กๆเข้าไปในหมู่บ้านดูเพืินๆคล้ายหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บนบกชุมชนกรรมปงครัวยังมีวัดและโรงเรียนอยู่ด้วย เมื่อฤดูแรงผ่านเลยไปเข้าสู่ช่วงฤดูน้ำหลากปริมาณของน้ำเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วประมาณ4-5เมตรจะทำให้ชุมชนแห่งนี้จมอยู่ในน้ำมองดูเหมือนหมู่บ้านลอยน้ำบ้านทุกหลังจึงออกแบบสร้างบ้านแบบยกใต้ถุนสูงเกิน8-10เมตรโดยใช้ไม้เนื้อแข็งอย่างดีป้องกันการผูก,กร่อนในช่วงฤดูแรงใต้ถุนบ้านทุกหลัง จะแปลเปลี่ยนสภาพเป็นอคอกเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อคอกวัวและโรงเก็บของไปโดยปริยายกำปงพลัวหมู่บ้านประมงโบราณที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ในการสร้างบ้านพักอาศัยให้สอดคล้องกับความเป็นอยู่ให้มีเสาสูงเพื่อรองรับวิกฤตในหน้าน้ำสามารถพึ่งพาตัวเองได้โดยไม่ต้องรอรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดให้สิ้นเปลืองนี่คือสเสน่ห์ของกำปงพรัว ที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลังไหลดันด้นไปชื่นชมกำปงพลัวประเทศกัมพูชาไม่ขาสาย DJ,